สวัสดีครับสวัสดีคุณยายนะครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะ
ก็เดินทางมาหาคุณยายยายไปตัดผมมานี่เมื่อกี้เนี่ย
เออไปตัดผม
<coughs> ผมสั้นแล้วเนาะสั้นโพดนี่ยังไง
ฉันพูดท่านหายฉันจึงพูดจะลิกจำแสะไม่ไปไหนหรอก
แบบนี้แหละสั้นๆมันจะได้แม่มันจะได้สบายตัวแล้วยายเนาะ
เบา
เบาเบาหัวดีก็คือผมยายกับผมยาวไว สระผมบ่อย
โอ้ยมันก็ไม่ไหวยังไงหรอกมันก็ตั้ง2-3 เดือนเลยก็พอยาวแล้ววะ
อื ม 2-3 เดือนตัดทีเนาะยายเนาะ เวลาลงคลิปยายไป FC เขาชอบว่าบอกให้แอดมินพายายไปตัดผมเพราะผมยายยาวนะ
<laughs>
เขาว่าผมยายยาวแล้วพายายไปตัดผมด้วยคุณเหรอ อยากให้ยายไปตัดผมรอบนั้นก็ไปฉีดยาบำรุงมาเป็นไงยายดีขึ้นยัง
เออดีอยู่
มันมีแรงไหมยาย
ที่ไหนมันก็เหนื่อยที่ไหนมันก็มีแรงเมื่อวานก่อนเหนื่อยจนหอบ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 เด็ดร้อน
อื กินข้าวได้ไหมนะ
เขาก็แบบมันดื่มแล้วมันก็ไม่ได้ไปยังไงหรอก
อืม
ได้คือเก่าแหละ
แต่ว่ายายแข็งแรงดิแถวนี้เขาติดไข้กันหมดเลยแต่ยายไม่ติด
อืมค่ะ
เพราะเขาก็ว่ายายแข็งแรงแหละตรงนี้เขาก็ว่าดีทุกคนแหละ
เออเขาติดไข้กันหมดยายไม่ติดเนาะ
ไม่ติดใครได้แล้วก็อายุมากก็ยังอยู่ได้ปานนี้ยังแข็งแรงยังเดินได้เขาก็ว่างั้นแหละ
อืมเท่าไรแล้วยายอายุ
ก็มัน90ข่าว92แล้วว่า
เออ92แล้วยายจะอยู่
ข่าว 91แล้วมันก็จะมา92ก็ยังไม่หมดดอก
อื อยู่จัก100กว่าปีเนาะยายเนาะ
เขาก็ว่าแข็งแรงทุกคนนั่นแหละมือน้องๆเข้าไปหมดเลยตุ้มนี่
เออ
อยู่เองคนเดียวนี่
อืมแข็งแรงด้วยเนาะยายเนาะ
เขาก็ว่าแข็งแรงนั่นแหละแต่ว่าแข็งแรงไอ้ก็เสือกเป็นคนไปแล้ว
ยังเดินได้อยู่ อืม
เดินได้ไปโลดอาบน้ำก็อาบไปจะอิงได้
อืม บางคนว่าเห็นยายก็เห็นนึกเห็นยายย่าที่บ้านเลยว่างั้นเพอยายเหมือนย่าคนแก่ก็บ้านงี้น่ะ อืม ยายก็ยังความจำก็ยังดีอยู่เด้อาจารย์บอกเลขมายังจำได้
อืม
จำได้จำได้
เออ ที่นี่อาจารย์ท่านบอกมาล่าสุดเลยนี่ยาย บอกอันใหม่เลยล่าสุดเลยน่ะจำได้ไหมยายบอกนานหรือยัง
บอก วันก่อนได้
อืม
บอกก่อน2 วัน
เออ
2 วัน 3 วันนี่แหละ
อืมเพิ่งบอก2-3 วัน
048
048อ๋อ
048 840เนี่ยก็เอาไปทั่ว ก็8448 8008
อืม480
40
480หรือเปล่า
เอ
480
อนั่นแหละอย่างนี้แหละลงนะ
อืม
480
ครับ
ลืม
อืม
กลับหน้ากลับหลังมันไม่ได้เรื่องแล้วมันคนหลงแล้ว
อืมกลับหน้ากลับหลังอืมแต่ว่าตัวเดียวกันนี่เนาะยายเนาะ
ตัวเดียวกันนี่แหละ
เออ480 08448อะไรก็นี่เนาะพ่อเนี่ย
เออ
อืม
เอาแต่ที่จะตีเอาปะ
อืม
มันว่างานแหละ ที่ไปต้นนะ
อืม สังเกตนั่นถ้าอาจารย์บอกนี่ยายจะต้องจดไว้
ต้องจดไว้จงจำ
ถ้าไม่จดไว้ก็โทรบอกแอดมินเนาะยายเนาะ ไม่งั้นลืม
ลืม
อืมแต่ก่อนนี่ทบท่านบอกถูก3ตัวกงตรงๆมานี่บางทียายก็จดไว้แต่บางทีไม่ได้ซื้อก็มีเด้เนาะยายเนาะ
480 ไม่ได้ซื้อมันหลงแล้ว นี่ก็หลง
ครับ
บางวันแล้วนี่ก็จดไว้ก็หลงไม่ได้
อืม
หลงทุกงวดแต่มันก็มันหลายวันไง
อืม
ถ้าบอกวันนี้พรุ่งนี้ออกมันก็พอไปแน่
อืมมัน
นี่หลายวัน
ท่านบอกแต่เนิ่นๆเนาะยายเนาะ
ท่านบอกมันนี่ไม่พูดหรอก
อืม ครับ
ตั้งแต่วันนั้นแต่วันนี้ถึงวันเช้าก็เทศก็ไม่พูด
อืม อืมแต่ว่าถ้าเกิดบอกแอดมินไว้นี่ส่วนใหญ่จะจำได้เนาะยายเนาะ คือ
ถ้าบอกไว้ก็จำได้แหละ
อืม
ถ้าไปดูดูคือท่านจะบอกอีกไหม
แล้วก็ อืม ช่วงนี้เขาก็เดินทางกลับบ้านกัน
เขากลับบ้านกันแหละ
อืม
ไม่ว่าใครหรอกเขากลับกันทุกคนแหละ
ครับ อืม แล้วล่าสุดนี่ยายได้เอาเลขอาจารย์ไปเสี่ยงยังไอ้ตัว98กับ57นี่
ยังเลยนะ
ยังไม่ได้เสี่ยงเลย
ยังเลยเสียง
อืม
98กับ57บอกมาตั้งแต่ที่แรกเนาะค่ะเนาะ
เออเลขอาจารย์98กับ57บอกมาแต่ต่องวด
อาจารย์นะอาจารย์
อืม
ใหม่
อืม ยังไม่ได้เอาไปเสี่ยง
ยัง85ก็ไหน
98กับ57
98เนี่ยนะ
อืม
98กับ57
อืม
องค์หนึ่ง57องค์หนึ่ง98
อืม
แล้วก็คืนนี้ก่อน
อืม
ต้องจุด
ยังไม่ได้เสี่ยงบนบานนี่ยาย
ล่าง เสียงเลย
อืมครับ แล้วอันตัว480นี่อาจารย์ไหนบอกยายอาจารย์ที่บอกแม่นๆใช่ไหม อ๋อ
อาจารย์เดี๋ยวแหละ
เอออาจารย์เดียวแหละบอกแม่นๆอืม
บอกชื่อเขาเลย อาจารย์เดี๋ยวแหละ
ท่านได้พูดหยอกกันเหมือนเดิมไหมยาย ขอนมุยนี่
<laughs> ไม่หยอก
เออ
บอกเฉยๆ
บอกเฉยๆ480อืม
เดี๋ยวคนไม่ใช่นะ
ใช่ไหมนะ
ไม่ใช่อาจารย์หลินหรอก
อาจารย์ใหม่นี่
อาจารย์หมาย
อ๋อ
อาจารย์หลินนั่นเก้าเวทไง
อ๋ออาจารย์เดิมบอก98
เก้าเวท อาจารย์หนึ่งอีก75
อืม
บอก98 89
เออ
อาจารย์หลินนะ
ครับ
175ท่านว่า57ได้สั่ง75อันนี้98 89
อืมงาน
นี่อาจารย์นี่ กันดู
อืม
ใหญ่ 480
480อืม
ที่ท่านเคยพูดบอกถูก ที่ว่าหลงไม่ได้ซื้อนะ
เออ อืมที่ท่านบอกถูกแล้วหลงไม่ได้บอกไงเนี่ย
หลงไม่ได้บอกก็หลงไม่ได้ซื้อหลงไม่ได้ทายเนี่ย
อืม เออคิดว่าถ่ายแล้วจะไม่ได้ถ่าย
คิดว่าทายเร็วนะก็ว่าออกพอเลยออกโอ้
อื ม ไอ้894นั่นนี่ว่านั่นนะเนี่ย
ก็บอกไปแล้วดีว่า
เออ
อันออกไปเมื่อกี้ก็ว่าบอกเลยบ้านนี้ไม่ได้บอกเลย
ไม่ได้บอกแล้วเลขสามตัวน่ะ
นั่นแหละอาจารย์เดี๋ยวนี่แหละ
อืม อืม
ถูกท่านทุกทีเด้ดีเด้
เออท่านแม่นด้วยเนาะยายเนาะ
เอง
เออท่าน
พูดเพราะพูดแล้วก็หัวเราะ
เออท่านพูดเพราะเนาะยายเนาะ อืมแล้วไอ้ตัวความฝันใน247เนี่ยเลขยายฝันว่าไงตั้งแต่ตอนงวดน่ะ ฝันว่าไปดำนา
ฝันว่าไปดำนากัตพรม
เออ
ค่ะ
ไปดำนาดำแล้วบ่อนหนึ่งอยู่บ่อนหนึ่งอันหนึ่งน้ำมีตะกร้ายังไม่ยาว
เออ
อันนี้ไปก็เลยไป ร้อนก็ไปนั่งกับปลวกยายแจงก็ไปปลูกส้มมาก็ปลวก หน่วยก็เลยเจ็บส้มยายแจงกิน ไอ้โอบมันมาเก็บกินทั่ว
เออเก็บกินทั่ว
มันว่าไงไม่หวงหรอก
เออ
ส้มก็เก็บส้มยายแจงกิน
อ๋อยายแจ้ง
ฝันเท่านั้นแหละยายแจงก็ไอ้โอบมันมา
อืมไปดำนาก็ตาพร้อมเนี่ยยาย
ไอ้ดำนาก็ตะพอ
อ๋อ
อายุเราออกไปแล้วเนาะ87
เอออายุตาพร้อมออกไปแล้ว 87
ก็นั่นแหละดิก็นั่นดิฝันตอนนั้นก็เด็กน้อยมาใครทั้งเด็กน้อยผู้ใหญ่มายืนหน้าบ้านเต็ม
อืม
ก็เล่าอย่างนี้เองก็นึกว่าจะลงงวดแล้วนะ
ก็ไม่ได้เอา87นี่เสียดายบ้านเลขที่เจ้าของ ออก87เลยน่ะ
ออกกูรู้เลยบอกฝันว่า
เออ
ทั้งเด็กน้อยผู้ใหญ่มาเต็มหน้าบ้าน แล้วก็มาให้หลาย
อืม อืม
ก็ชวนเขาไปไงกันมากกินเด็กน้อยผู้ใหญ่ มือมันออกอายุแต่พร้อมได้
อืมออกอายุตาพ่อมดาแล้วก็ออกบ้านเลขที่ดา
ที่งวดนี้ออกพศแหละ
งวดนี้มันจะออกพศอะไรงวดนี้
อ๋อ
เพราะมันออกอายุไปแล้วเนาะ
ออกอายุไปแล้ว
อืมพศตาพ่อมสามตัวนั้น247เนาะยายเนาะ
ของ 47
อืมยายชอบ247
742ก็กลับไปทั่ว
เออ
อยากไอ้เลข2 3ตัวเท่านี้
ครับ แล้วก็ตีอันยายแจ้งดาไปขอสมยายแจ้ง
ยายแจง ส่งยายแจง
ยายแจ้งนี่เสียชีวิตหรือยังยาย
ยายแจงแกตายแล้วยายโอบอยู่
ตายแล้ว อืม
ยายโอบนี่อยู่
อืม
โอบลูกสาวแกนี่อยู่
อืม
แต่ยายแจงแกตายนานแล้ว
เออ
ตายไม่ใช่เดี๋ยวนี้
แจ้งก็เจ็ดแล้ววะยาย
แจงก็เจ๊
แจ้งก็เจ็ดอันสมหน่วยกลมๆมันก็จะเป็นศูนย์นะวะ หน่วยยายแจ้งก็คนตายได้ก็ตีเป็นศูนย์เองใหญ่70เนี่ย
แจงก็เจ๊
เอออันนี้ตีเลขความฝันเนาะ
เป็นความฝัน
อืมแต่ว่าหลังจากฝันรอบนั้นก็ไม่ฝันอีกเลยนี่ยาย
ไม่ฝันเลยอ่ะเงียบมาจนเท่าเดี๋ยวนี้
อืม เออ
คือไม่ฝันได้แต่ทีเดียวเท่านั้นเอง
อ๋อ
เราจะจดไปเชียงทายก็ลืมอีกก็ มันเหนื่อยได้แล้วก็มันร้อนแล้วก็หลงหลงลืมลืมไม่ได้ค่อยนั่นหรอก
อืม
เออก็ดูอันนี้ก็
อืมจะไปเสี่ยงทายแต่ก็ร้อนนอนไม่ค่อยหลับเลยนี่ยาย
เออนอนไม่ค่อยหลับ
มันร้อนอืม
เออมันปวดตา
อืม
ถ้าปวดก็ทายานั่นก็ดีเลย
ดีไหมอันที่แอดมินเอามาให้นี่ยาย
เออ
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นทาปวดมุกมุกนี่ทาแล้วมันหายแต่มันไม่เตลิดให้นั่นดี
อืมมันก็ไม่หายเลยแหละเนาะ
มันไม่หายเลยอาจจะมันก็มืดยาจะมันก็มามันก็ปวดเองก็ปวด
อืมมันก็ทำได้แค่ทุเลาเท่านั้นแหละยาย
คือเรานี่ไปนั่งแต่ผมเมื่อกี้ปวดจนมุกมุกก็เลย
อืม
เอาทายาเจกก็มาทาละ
อืม
เออ พอทีว่า
มันก็ ทุเลาได้แค่นั้นแหละ
เราได้ก็พอได้นอนรับอยู
อื่ ม
หายปวดพอมันหายปวดเองก็หลงรับพอว่ารับได้
อืม
พอมันปวดมามันก็นอนไม่ได้ดิ
อืม
เออมันปวดตรงนี้
อืมปวดหัวเข่าปวดขา
แต่มันโป่งนี่นะนี่นะมันโป่งตรงนี้
อื
มันจะเป็นโรคเก่าแล้ววะ
ม เออ
ยายก็ไม่รู้หรอก
อืมอายุหลายแล้วเนาะมันก็เจ็บปวดกระดูกกระเดี่ยวไปธรรมดาเลยเนาะยายเนาะ
เอ ออยู่หลายแล้ว
อืม แล้วอัน
ไอ้คนตายก็ อายุ87งวดแล้วนะมีคนตายก็อายุ87 87เองก็ไม่นึกไม่ว่า
อืมไม่ทันได้นึกเห็นเนาะมีแต่87 87เนาะ
ไม่นึกเห็นไอ้ฝันตรงนี้ได้จะไอ้
อืม ฝันเห็นอันบ้านเลขที่เจ้าของ87 เนาะ
ก็เล่าอยู่ก็ว่าจะถ่ายเองก็ไม่ได้ ทำได้ยายก็คงจะลืม
ก็เล่าเองแต่ว่าไม่ได้ลงยาย อืม
ว่าจะลงโอ้ยถูกอะไร
อืม
พอเบรกออก
อืม
ไอ้ ซื้อก็ไปซื้อ86
ซื้อ86ออก87
เออ ก็ ซื้อ37มันก็มาออก36
อืมซื้อ37ออก36
ที่ละเต็มละเต็มงวดเร็วเต็มงวดเมื่อกี้ก็เต็ม
อืม อืม เนาะแล้วยายชอบตัวไหนนี่ในตัวเลขทั้งหมดนี่ยายชอบตัวไหน
ป้ายายซื้อ47แหละ
47
74แหละ
อืม
บางทีมัน ไอ้มัน24 24 2มันออก37แต่มันจะมาออกอันนี้47ว่ะ
เอาไม่แน่ดิ
โอ้มันออก
36ออก 36ก็จะมาออก47แล้ววะ
ตาม มันออก 36ดีเนาะ
36 ขึ้นอย่างละแต้มเนาะ ทั้งหน้าแต้มหนึ่ง ทั้งหลังแต้มหนึ่ง
อื
<chuckles>
ม
มันออกมันฟันเห็นแต่พร้อมนะว่าจะออก
ก็ออกอายุไปแล้วต่อไปก็พศเองสินี่เนาะหรือไม่งั้นมันก็จะเลขพี่บ้าออก7 78เมื่อกี้ออก87นี่ออก78ทีนี่ จะไม่น่าจะใช่หรอก น่าจะเป็นพศตะพร้อมเนี่ยเนาะ
ค่ะ
24 24 2
อืม
ก็จะออก24
อืม
พอแล้วพอพศตะพร้อมก็มา247ยังไง
อืม
บางทีก็724 742
742
เออบางทีมาออกกลับ
เออ
742 247นี่
อืม 247 742เนี่ยเนาะ 472เนี่ยประมาณนี้เนาะยายเนาะ
อืม อืมอืม
อืม
เออ วันไหน
จำได้ไหมน่ะ
<laughs> อย่างนี้เอ๊ะไม่หลง
อ่ะไม่เป็นไรหรอกเอาแค่นี้เนาะยายเนาะเอาแต่เลขอาจารย์นี่แหละ480กับเลขความฝัน247
อืม
70เนี่ยเนาะยายเนาะ
เออ
ค่ะ
อืม
กับที่แรก
ก็ที่เลขน่ะไอ้98น่ะอย่า
ปู่ให้มาเนาะ
เออ
ลืม
เอาไว้เนาะ
อืมเอาไว้เถอะ
98กับ
อืม
98
57อีกตัวหนึ่งนะคะ
คราวนี้อัน
อืม
2 2 4 24 94
อืม
นี่งวดเร็วนี่เลขดังมันไม่ออกเลย
อืม
2494มันบางทีมันจะออกวันนี้เด้อ
2494
อืม
อืมเลขดังเขา
เออเลขดังเขา
อืม อืมเองก็ไม่ได้ฝันเกี่ยวเลขตัวนี้หรอยายเนาะมันจะออกนะ
ก็เลขไม่เห็นฟันมันก็เกี่ยวไหม24น่ะ
อืม เออตรงกัน
เลขอายุ
เออ
ตาพร้อม
อืม
มันก็24น่ะ
อืม
247น่ะ
อืม
เอออันนั้นเขา224 94
อืม
อืม
เนาะไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลขยังไงก็ขอขอบคุณคุณยายมากๆนะครับผมขอบคุณ
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับผม นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ดูได้เลยนะครับสำหรับแนวทางของคุณยายสายแล้วก็เลขอาจารย์นะครับเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะตัวที่คุณยายชอบก็คือ247เป็นพศของตาพร้อมนะครับผมที่เสียไปแล้วเนาะนะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ